สบายดีพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาหาหน่อไม้มื้อนี้ กอหน่อไม้ไผบ้าน มาหาหน่อไม้มื้อนี้ ก็ หากอที่ผ่านมา โอเคอยู่ได้อยู่เนาะ มาเห็น กอนี้อีก ตัวนี้ซับแล้ว มาต้มกินเนาะมาแกงกินเจ็บแช่ แนว มันอยู่คมมาหกบาท เรียบร้อย เรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ขาวจั๊วะเลย อ้าวโถ นะ สามหน่อก็เกือบเครื่องคุแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาหลาย นี่พี่น้องนี่นี่มาพออีกแล้วหน่อหนึ่งเนี่ย ขาวจั๊วะเลย น้ำไม้น้ำไม้ ซับสองมือก่อนพี่น้องเลย อืม เรียบร้อยเรียบร้อย หลังจากซับสองมือแล้ว เพราะว่ามือหนึ่งจับกล่องเนาะ ซับผู้เดียวบ่ได้ พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้มานี่ หาอีกเบิ่งก่อนหาอีกเบิ่งก่อน ไปก่อนพี่น้องบ่ได้ไปก่อน ได้หลายอยู่ เมื่อยเลย มาแล้วมาแล้ว มีหน่อยใหญ่ คักๆไปแกงกินแซ่บๆพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน